สวัสดีครับ ในวันนี้จะขอนำพระท่ากระดานเนื้อชินกรุศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีเนื้อชิน ที่สำคัญอีกกรุหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ สำหรับคำว่าเนื้อชินนั้นหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว คำว่าเนื้อชินนั้นเป็นโลหะผสมที่เกิด จากการผสมระหว่างดีบุกและตะกั่วเป็นมวลสารหลักนะครับ สำหรับพระท่ากระดานเนื้อชินที่นำให้ชมในครั้งนี้มีทั้งหมด 5 องค์นะครับ ตามที่ท่านได้เห็นตามภาพด้านหน้านะครับ จะมีทั้งที่เป็น เศียรยาว พระเกศหรือว่าพระเกศยาวนะครับ แล้วก็พระเกศสั้น นะครับ ส่วนอันนี้เป็นภาพด้านหน้า ส่วนภาพด้านหลังท่านจะเห็นนะครับ ธรรมชาติ คราบสนิมของเนื้อชินนะครับ จะมีความแตกต่างกันไป นะครับ ตามสภาพของโลหะที่เป็นมวลสารนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วพระเนื้อชินนั้น ของกู่ท่ากระดานนะครับ จะเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงสำหรับองค์นี้ มีชื่อเรียกว่าพิมพ์เกศยาวนะครับ ซึ่งเป็นเกศคด จะสังเกตพระเกศด้านบนนะครับ นี่เป็นภาพด้านหลังจะเห็นคราบสนิมของเนื้อชิน พระเกศจะมีลักษณะยาว กว่าปกติ สำหรับภาพนี้เป็นพระเกศสั้นลงมานะครับ จะเรียกว่า เกศบัวตูมก็ได้นะครับ จะมีความยาวของพระเกศจะสั้นกว่าแบบเกศยาวที่เรียกว่าเกศคด องค์นี้จะเป็นพระ เนื้อชินเงินนะครับ ซึ่งหาพบได้ยากกว่าเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงสำหรับกรุพระท่ากระดานนะครับ สำหรับการพิจารณานั้นสำหรับองค์นี้นะครับจะเห็นว่าสีเหลืองนั้นเป็นการปิดทองมาตั้งแต่เดิมเลยนะครับ ก่อนที่จะนำลงกรุ ทองจะเป็นทองโบราณ มีความเหลืองสุกปลั่งมาก เป็นทองโบราณนะครับ เป็นการปิดทองตั้งแต่ แรกเริ่มหลังจากการสร้างก็มีการปิดทองก่อนที่จะนำลงกรุ ด้านหลังก็จะมีคราบ สนิมไข สำหรับองค์นี้เป็นชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ พระเกศด้านบนเรียกเป็นเกศบัวตูมนะครับ ภาพสนิมจะเป็นสีแดงนะครับเรียกเป็นชินตะกั่วสำหรับภาพด้านข้างนะครับ ท่านจะได้เห็นว่า จะเป็นพระพิมพ์ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ด้านหลังจะเรียบนะครับ ด้านข้างจะมีความคมของแบบแม่พิมพ์ นะครับ แต่องค์พระด้านหน้านั้นจะมีมิติงดงามนะครับ มีมิติมีความสูงต่ำความรายละเอียดของด้านหน้าจะมีความชัดเจนมาก ส่วนด้านหลัง จะเป็นด้านหลังเรียบ ทุกแบบพิมพ์นะครับ ด้านหลังจะเรียบขอบบริเวณด้านข้างจะคมนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบบแม่พิมพ์นะครับ ส่วนข้อสังเกตสำคัญของพิมพ์พระกรุท่ากระดานก็คือจะมีแอ่งตื้นๆนะครับ ที่ด้านล่างที่ด้านหลังทุกองค์นะครับ ที่เป็นข้อสังเกตนะครับ ในของเลียนแบบนั้นจะเรียบทั้งหมดนะครับ จะไม่มีแอ่งตื้นๆที่ด้านหลังนี่เป็นจุดสังเกตที่สำคัญนะครับ นอกจากการสังเกตสนิมของเนื้อชินแล้วธรรมชาติของสนิมนะครับ จะมีความหนาบางแตกต่างกันไป แต่ต้องที่สังเกตนะครับ ด้านหลังคือแอ่งตื้นๆนะครับ จะต้องมีให้เห็นทุกองค์นะครับ นอกจากการสังเกต ทราบสนิมแล้วที่ด้านหลังนะครับ จุดสำคัญคือแอ่งตื้นๆ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ บริเวณด้านหลัง นะครับ องค์นี้ที่เป็นเรียกว่ามีการปิดทอง ซึ่งก็พบได้เป็นจำนวนมากจะสังเกตนะครับ ทองเป็นทองคำเป็นแผ่นทองโบราณนะครับ มีความเก่า เหี่ยวย่นแล้วนะครับ มีก่อนมีคราบสนิมปิดอยู่ องค์นี้ก็จะเห็นคราบ แผ่นทองที่ปิดอยู่นะครับ เมื่อขยายให้ดูก็จะเห็นว่ามีเศษของแผ่นทองเล็กๆนะครับ เศษเล็กๆของแผ่นทองนะครับ ปิดอยู่ ที่ผิว นะครับ ซึ่งพบเป็นจำนวนมากนะครับ ของพระกรุท่ากระดานที่มีการปิดทองก่อนจะลงกรุ องค์นี้เป็นเอกลักษณ์ที่เห็นกันบ่อยๆ เรียกว่าพิมพ์เกศคดนะครับ พระเกศจะยาวแล้วก็เอียงเฉียงนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็นพระเกศที่สั้นลงมานะครับ อันนี้ก็พระเกศที่เรียกว่าพระเกศสั้นหรือพระเกศบัวตูมนะครับ จะสั้นกว่า อันนี้พระเกศค่อนข้างยาวแล้วมีเรียกเกศเฉียงนะครับ สังเกตลักษณะของสนิมต่างๆนะครับ สนิมแดง จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ความหนาความแก่อ่อนของสีสนิมนะครับ จะเป็นธรรมชาติ นะครับ สนิมไขเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้เป็นพระนะครับ สนิมจะ ระเบิดเนื้อชินจะระเบิดออกจากด้านในเลยนะครับ เห็นเป็นหลุม แล้วก็มีสนิมไขสีขาวปิดอยู่ นี่คือธรรมชาติของสนิมไขที่เห็นนะครับ ส่วนของปลอมนั้นสนิมจะทำเป็นสีขาวเป็นฝุ่นๆนะครับ ใช้ ผงสีขาวเป็นฝุ่นๆจะไม่เป็นนูนเป็นมิติเหมือนสนิมธรรมชาติเขานะครับ นี่คือภาพ 5 พิมพ์ ของพระกรุท่ากระดานนะครับ ที่นำให้ชมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับรายละเอียดต่างๆ ของพระท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนั้น ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษานะครับ จะมีรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่ละเอียดมากกว่านี้ให้ท่านได้ชมนะครับ สำหรับพระเครื่องหมวดอื่นๆ ท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.puttharugsa.com นะครับ puttharugsa.com นะครับ จะมีพระเครื่องหมวดต่างๆให้ท่านได้เยี่ยมชมอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับในวันนี้ท่านกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษาด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ